อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ เออขอแชร์ความภูมิใจในใน product ราสเบอร์รี่เบต้าตัวนี้นะคะ เอ่อคือตอนนี้ที่กานาได้ทานไป ตอนนี้เกือบเกือบเดือนอ่ะยี่สิบกว่าวัน คือปกติคือตัวเองอ่ะคือเวลาตื่นเช้าเช้านิ้วนี่คือนิ้วอ่ะโดยเฉพาะนิ้วกลางนี่มันมันรู้สึกมันจะล็อกนะคะ แล้วก็แขนเนี่ย ก่อนหน้านี้คือเวลาเราลูบอ่ะมันจะเป็นลูกคลื่นอ่ะมันเป็นผังผืดแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเมื่อยตลอดเวลานะคะ แต่เออถ้าเราตื่นเช้าเช้าเกิดเรานอนเออทับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะชาเหมือนกับว่าแขนเราหายไปข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้คือคือมันหายอ่ะมันไม่มีลูกคลื่นแล้วก็มันไม่มีความที่ว่าเออชาคือไม่มีแล้ว คือจู่ๆคือเราไม่รู้ไม่รู้ว่าเออมันหายหายไอ้ไอ้ที่เป็นพังผืดไอ้ที่ความชานี่คือมันหายตอนไหนเราก็ไม่รู้คือจู่ๆมันก็เออ มันก็รู้สึกคือคือไม่มีแล้วอ่ะคือมันจะหายไปในซองที่เท่าไหร่เราก็เออเราเราไม่รู้เลยอ่ะอยู่ไม่รู้ตัวเลยค่ะก็รู้สึกว่าเออตัวเองภูมิใจภูมิใจในในตัวนี้คืออัลฮัมดุลิลละห์คือได้ทานตัวนี้นะคะ ก็จะขอแชร์ให้กับเพื่อนๆเออที่รักสุขภาพ ก็เออแนะนำตัวนี้เลยนะคะและที่สำคัญคือคือผิวตัวเองอะรู้สึกว่าดีขึ้นคือตอนเนี้ยอย.ห้าสิบบวกแล้วอะ เออก็รู้สึกว่าเออคือผิวดีขึ้น ก็ก็ภูมิใจภูมิใจ เออคือเอาหมายถึงว่าคือในร่างกายเราอาจจะว่าเออภายในเราดีข้างนอกมันก็เออจะดูดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออก็ขอแชร์ตัวนี้เลยนะคะเออก็ครั้งนี้ก็เออคือแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีความเออคืบหน้าอะไรก็เดี๋ยวเราค่อยมาแชร์กันใหม่เนาะ อ่าโอเคแค่นี้นะสวัสดีค่ะ